สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ห้วยพระบางนะครับ พี่น้องครับ ห้วยพระบางอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ เบื้องน้ำไหลครับพี่น้องครับ ห้วยพระบางนี่น้ำก็ไหลแห้งอยู่ครับตอนนี้ แต่กับบ่เชิงว่าไหลแห้งปานใดนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ ห้วยพระบาง บ้านโพนเมืองตำบลฟ้าห่วนอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับพี่น้อง ทางนี้ก็ไปบ้านบ้านฟ้าห่วนนะครับ พี่น้องครับทางนี้ไปบ้านฟ้าห่วน ทางนี้ก็เป็นลำห้วยห้วยพระบางนะครับ ทางนี้ก็ไปบ้านโพนเมืองนะครับ พี่น้องครับ ทางนี้นี่ไปบ้านโพนเมืองตำบลฟ้าห่วนนะครับทางนี้ บ้านโพนเมือง ทางนี้นี่ก็ไปบ้านฟ้าห่วนนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างข้ามทางไปเบิงทั้งพุ่นละครับ พี่น้องครับไปเบิงน้ำไหลทั้งพุ่นนะครับ ผมเห็นปลานะครับย่างหลายเลยครับ นี่นะครับ พี่น้องครับ อีกฝั่งหนึ่งทั้งนี้นะครับ เมื่อกี้นี่โอ้ผมโมโหว่าปลาอหย่างเด้อพี่น้องบ่อนบ่อนบุยขึ้นบักใหญ่เลยครับพี่พี่น้องครับบริเวณนี้นี่ครับ เป็นคล้ายๆครับเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ บริเวณนี้ซึ่งโอ้บรรยากาศดีครับช่วงนี้เป็นฤดูฝนนี่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณแม่น้ำชีนะครับ ผมคาดว่าลำห้วยพระบางนี่สิไหลลงแม่น้ำชีนะครับ พี่น้องครับ เมื่อกี้นี่เห็นปลาตัวบักใหญ่เลยพี่น้องบ่อนขึ้นอยู่บริเวณนี้นะครับ ทางนี้ก็เป็นเส้นทางทำใหม่นะครับ พี่น้อง แต่ก่อนนี่ถนนบ่ค่อยดีปานใดนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ลาดยางใหม่ยางเอี่ยมอ่องเลยครับ พี่น้องครับ ถนนสะดวกเลยครับ ทางนี้นี่ไปบ้านฟ้าหวนเด้อครับ พี่น้องครับ ทางนี้นี่ไปพี่ละครับบ้านโพนเมืองนะครับ บ้านโพนเมืองตำบลฟ้าห่วนอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับโอ้ถนนดีเลยครับ พี่น้องครับเบิ่งเอาครับ ถนนยางดีครับลาดยางใหม่ยังบ่ทันได้ตีเสร็จเลยครับพี่น้อง โอ้รถเอียงเนาะผลมาโอ้รถเอ่อเขาเอิ้นว่าอิหยังครับพี่น้องทัวริงนะครับอ่ะเดี๋ยวสิพาทุกท่านขามมาเบิ่งหม่องเก่าห้วยพระบางนะครับ พี่น้องครับน้ำไหลวืนวืนวืนเลยพี่น้องอ่าเบิ่งเอาเด้อพุ่นน้ำไหลวืนวืนเลยครับพี่น้องครับไหลแห้งครับอ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ